อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาดู อี ที แปดสิบ นะพี่นะ อ่าก็พี่เขาบอกว่าเนี่ยอาการมันดังนะครับเนี่ย นี่แหละคือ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 นะครับเนี่ย เพราะว่าพี่เขาลองถอดลูกปืนออกไอ้ตรงนี้ออกแล้วนะครับพัดลมเนี่ยนะครับมันก็ไม่หายนะครับถ้าไม่หายก็แสดงว่ามันน่าจะดังจากข้างในแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่า ดังจากลูกปืนข้างนอกถอดพัดลมแล้วก็ต้องเงียบอ่านี่นี่มันไม่เงียบใช่ไหมอ่า ก็โอเคแล้วก็พี่เขาว่าจะเปลี่ยนลูกปืนนะแล้วก็จะอัพเป็นเก้าสิบนะครับ อ่า เอาไปสูบน้ำอย่างเดียวมั้งพี่ตัวนี้ อ่าพี่อยู่ที่ไหนนะพี่ ลพบุรีอยู่อยู่โซนไหนพี่ลพบุรี หนองม่วงอ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับจะได้ไม่ไม่เป็นการเสียเวลานี่มาถึงตั้งแต่กี่โมงเนี่ย หกโมง <laughs> มานอนรออีก อ่าโอเคนะครับอ่ะปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับนี่ เดินเบาได้นะครับ ปั๊มดีจะได้นะครับ อ่าอ่า ถ้าปั๊มมุฉีดไม่ดีนะไปแล้วอย่างเงี้ยครับนี่จะได้ วันยังไม่เท่าไหร่ อ่ะลูกปืนน่าจะไปขี้กากนะครับ <coughs> อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับ อันนี้คิวแรก <laughs> เดี๋ยวจะมีกี่คิวไม่รู้นะครับวันนี้นะครับแต่รู้ว่านัดมาแต่จำไม่ได้นะครับไม่รู้ใครเป็นใครเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็รื้อออกมาแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ คราบน้ำตันแล้วก็วาล์วโอ้โหไม่ได้จมธรรมดานะครับนี่ หายไปเป็นโอ้โหสองมิลแล้วมั้งเนี่ย วาล์วดีนะครับ แล้วก็ ภายในนะครับก็เดี๋ยวจะรื้อดูลูกปืนอีกทีนึงนะครับ อันนี้ลูกปืนมี โอ้ ไอ้ยังต่อลูกปืนไม่เหมือนธรรมดาว่ะมันเป็นลูกปืนอะไรมันเลย
โหคล้ายๆลูกปืนเม็ดนอนฝาปิดอ่ะ
ไม่ใช่ครับลูกปืนจีน เออเดี๋ยวล้างเหล็กเดี๋ยว เอาโอเค เดี๋ยวขออนุญาต รื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไส้กรองอากาศนี่ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับยุบนี่นะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวต้องจะถอดตีบ่าวาล์วใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวดูที่ว่า ลูกปืนเป็นอะไรบ้างนะครับอ่ะโอเคนะครับผม แล้วก็อะไรชุดนะครับนี่เตรียมรอไว้แล้วนะครับ อาร์ ที เก้าสิบ อันนี้กลึงนะครับแบบกลึงนี่นะครับเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะผมโอ้โห มาเขม่าแล้วมาเลย ไหนอ่ะ มันไม่มีน้ำมันเลี้ยงเลยเนี่ย เอาเฮ้ยระวังเกือกม้าหายนะตัวมันเล็ก อ่ะโอเคนะครับจะขออนุญาต ตีใหม่เลยนะครับผม ขอนมา โอ้
ไม่เท่าไหร่
เออเอาเอาโอเค
มันมีหลอดไหมเนี่ย
เออ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวให้ดูลูกปืนก่อน อ่าเดี๋ยว เอ่อ อ่ะนะครับก็ลูกปืนนี่คอนเยอะนะครับ แล้วก็มาดู นี่ ลูกปืนนะครับ ลางทองด้วยเนี่ย นะครับ อาจจะเป็นลูกปืนจีนนะครับตัวนี้นะครับ ก็ไอ้ตรงนี้ดังไหมกกกกอ่ะ โอ้โห นั่นน่ะ นั่นน่ะ นี่เลยที่ว่าดังเนี่ย โอ้ มันสีล่างแล้วเนี่ย โอ้โหเนี่ยขี้กากนะมันโดนอะไรเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูเหล็กเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ย โอ้ยมันใบหมดแล้วเนี่ยเบาเบลเนี่ย แล้วไอ้เหล็กนี่มันโดนอะไรวะเนี่ย มันมีรอยสีตรงไหนไหมไอ้นนท์ดิ โอ้โหดิ รอมันเนี่ย อืมดูนี่ เออ
ไม่โดนได้ไงวะ
แล้วก็ บูมิเนียมต้องเจียใหม่นะครับ เนี่ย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 เผลอเนี่ย เอาเปิดเปิดฝาเปลี่ยนใหม่เลยเอาใช้ของร้านที่เก้าสิบนะครับฝาตัวนี้นะครับ ถ้าน้ำมันนั่นก็สักมาหน่อย หลักเนี่ย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต รื้อประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม ลายไง ลองดูดิ อ่ะนะครับก็เดี๋ยว จะต้องเจียนะครับจะต้องเจียบูทอ่าเขาเรียกบ่าบูทนะครับอ่าไอ้บ่าตัวเนี้ยนะครับเนี่ย ไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรจะสักได้ แล้วก็ข้อกลางถ้าไม่รวมเยอะก็อาจจะไม่เจียนะครับ แต่ลูกปืนนี่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แต่นั่นเยอะนะครับตัวนี้เยอะเดี๋ยวต้องนั่นเลยช่างเกมเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนฝาเลยมั้งฝาตัวเนี้ย เดี๋ยวของ อาร์ ที เก้าสิบ มาใส่ อ่ะโอเคนะครับไปขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม ลูกปืนก็ใช้ไม่เยอะนะครับสามตับนะครับรุ่นนี้นะครับ เนี่ยนะครับไออย่างที่ว่า เครื่องตัวเนี้ยนะครับก็อย่างสมมติว่าอ่าลูกค้าโทรมาถามนะครับว่าจะทำประมาณเท่าไหร่นะครับเครื่องนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้ เนี่ยบางทีถ้าเอามาลื้ออย่างเงี้ยจะรู้เลยแน่นอนว่ามันจะตกยอดงบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราตีงบไปบางทีเราไม่เห็นข้างในนะครับอย่างเงี้ยอย่างฝาข้างเนี่ยมันต้องควรเสียก็เสียนะครับเนี่ยดูนะครับ นี่ก็ไปอีกพันกว่าแล้วนะครับฝาข้างนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลูกปืนนะครับเปลี่ยนแน่นอนนะครับแล้วก็บ่าวาล์วจมอีกนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยว อ่าเรื่องล้อนะครับใครอยากได้นะครับก็เดี๋ยวผมตอนนี้เดี๋ยวก็เริ่มจะ ทำเองบ้างแล้วนะครับเพราะว่า ถ้ารอช่างเขา งานเขาเยอะนะครับเขาไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะว่างานเขาเยอะ รอคิวกันนานเป็นเดือนนะครับแต่เรื่องราคาอาจจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับเพราะว่าเหล็กเราไม่ได้ซื้อเยอะแบบเขานะครับอ่าราคาเหล็กมันก็จะแพงกว่าเขาหน่อยนะครับ อ่ะโอเคถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะครับผม อ่ะนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็นี่แน่นอนเลยฝาแตกนะครับ อ่าที่ช่างต่อบอกฝาแตกก็แตกจริงๆนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นฝามือสองนะครับได้มา ก็เดี๋ยวอ่าจะเช็คอ่าบทวงบทวาล์วใหม่นะครับ ดูวาล์วตีมาสูงก็ด้วยนะครับวาล์วนี่ไม่มีไม่มีจมเลยหายห่วงเลย เนี่ย ถ้ามีปัญหาเปลี่ยนเขาได้ ฝาเนี่ย แล้วก็ได้ฝานี้มาด้วยนะครับนี่ อ่า ก็ถือว่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึง อ่าแล้วก็มีมาช่วงบ่ายเครื่องนึงอยู่ไหนนะพี่
ชุดแสงครับ
ชุมแสง อ่าอันนี้อันนี้ทำอะไรบ้างอะฟิตใหม่
ฟิตใหม่แล้วก็แคม
แคมไม่หลบวาล์ว
วาล์ว
อ่า
ก็เป็นลูกปืนแล้วก็แคมแล้วก็
อ๋อบอกแหวนไม่เปลี่ยนเนาะอ่าโอเคใช้ปลอกแหวนเดิมแค่ลูกปืนมันดังเฉย อ่าแล้วก็ทำวาล์วโตแล้วก็แคมไม่หลบวาล์วเนาะ อ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว ช่างเขากำลังประกอบให้นะครับอันนี้แคมไม่หลบวาล์วนะครับ นี่ step step กำลังเลยนะครับแล้วก็ไล่ข้างด้วยนะครับ อ่า อ่าแถวนู้นใช้โครงอะไรพี่สยาม เห็นล้อสวย <laughs> วงสามห้าไง โอ้โหสูงเพียงคอเลย <laughs> หนีน้ำตรงนู้นน้ำท่วม <laughs> อ้าวโอเคนะครับก็ไอ้นี่วาล์วโตนี่เดี๋ยวกำลัง มือเบาๆช่าง เออให้มันกืดกืดเหมือนกันเราไปมือหนักปุ๊บเดี๋ยวมันมิดมันแตก อันนี้เป็นบ่าแข็งนะครับ แข็งก็แข็งเกินโอ้โหเดี๋ยวฟังเสียงดินี่ เอาโอเค วาล์วสี่สิบตีหก ตียุบยุบหน่อยเมื่อกี้แคมไม่หลบวาล์ว อ่ะนะครับ ก็วันนี้ก็ ถือว่า พลาด นะ <laughs> ครับพลาดอย่างแรงเลยนะครับวันนี้นะครับก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนทำเครื่องลูกค้าเสร็จไว้นะครับ พอดีงานมันเยอะแล้วก็รีบนะครับก็ตอนนี้ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ต่อตัวนี้เลยแล้วก็ สำหรับล้อเหล็กนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลัง ลำเลียงเหล็กมานะครับ อ่าเนี่ยนะครับก็เป็นเหล็กหนาอยู่ประมาณ อ่ะ ประมาณหกมิล นะครับหรือสองหุ่นนะครับ ก็จะเอามาทำล้อเหล็กนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องเริ่ม โมดิฟายเองแล้วนะครับเพราะว่าโอ้สั่ง ดูแล้วไม่น่าจะทันนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะทำเป็น step นี้เลยนะใบจอบอย่างเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวทำตามแบบเขานี่แหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้ กระแสตอบรับดีมากนะครับสำหรับล้อนะครับ ก็ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับก็ต้นทุนนะอาจจะสูงกว่าที่รับเข้ามานะครับเพราะว่า เหล็กเราเนี่ยไม่ได้ซื้อ อ่าไม่ได้ซื้อมาทีหนึ่งเป็นแสนๆนะครับหมายถึงราราคานะครับ เพราะว่าเราซื้อมาเนี่ยก็ประมาณแบบนี้นะครับ ห้าหกเส้นนะครับแบบนี้ มันก็จะได้ราคาที่สูงกว่านะครับสำหรับเหล็กนะครับแล้ววงเราก็ต้องไปจ้างเขาดัดนะครับ คราวนี้ มันก็อาจจะแพงกว่ากันหน่อยนะครับแต่ได้ไวนะครับ ก็คือก็ต้องยอมแลกนะครับอ่า แพงกว่ากันหน่อยแต่ก็ได้ไวนะครับ ก็ <coughs> ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นอีกหกคู่นะครับก็ไปดัดเหล็กมาแล้วนะครับได้มาสิบสองวง สิบสองวงก็หกคู่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเริ่มค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆขึ้นลองดูก่อนนะครับเพราะว่าอ่า เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำนะครับก็ แต่ถามว่ามันมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกเพราะว่าผมเคยทำมาก่อนนะครับล้ออ่าล้อที่ว่าใช้งานเองแต่ว่า ก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะครับแต่อันนี้ทำขายมันก็ต้องเนียนๆกันหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะทำเป็นวงสามสิบนะครับอ่าวงสามสิบก็คือแบบนี้นะครับ นี่เลยวงสามสิบ ก็ดัดมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็เหล็กนะก็จะมาตัดกำนะครับนี่แล้วก็ดัดแบบเขาเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมให้อ่า อาจารย์ผมขึ้นแบบก่อนนะครับขึ้นแบบล้อขึ้นแบบแบบสำหรับวางล้อว่าจะเอาแบบไหนกี่ใบอะไรยังไงนะครับ มันจะง่ายเวลาเรามาขึ้นแบบปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะไวนะครับเวลาทำนะครับ อ่าก็ไอ้นี้เดี๋ยวให้พี่สารตัดให้นะครับแผ่นเหล็กตัวนี้ก็หนาประมาณเก้ามิลนะครับคุยกับพี่สารแล้วนะครับ ก็ประมาณเก้ามิล ก็เดี๋ยว <coughs> จะลองดูเนาะถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็จะทำให้เนียนที่สุดเท่าที่เท่าที่จะทำได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะได้ล้อนะครับหรือว่าอยากจะทำเครื่องอยากจะทำอะไรก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ